คุณรู้หรือไม่ว่าผงขาวบนผลไม้เกิดจากอะไร เด็กๆหลายๆคนคงจะชอบกินผลไม้ที่มีรสหวาน แล้วก่อนกินเคยสังเกตกันบ้างไหม ว่าผลไม้หลายชนิดที่เรากินมีผงสีขาวๆคล้ายๆแป้งติดอยู่ที่เปลือกด้วย เอ๊ะแล้วผงสีขาวๆที่ว่ามันคืออะไรล่ะ หลายคนคงคิดว่าผงสีขาวบนเปลือกผลไม้เป็นสารเคมีที่ตกค้าง หรือไม่ก็เป็นสิ่งสกปรกจึงนำไปล้างออกแต่จริงๆแล้วมันคือสารอาหารจำพวกน้ำตาลต่างหาก ที่ผลไม้สุกมีผงสีขาวอยู่บนเปลือกมาก เช่นองุ่น เพราะมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ นอกจากนี้องุ่นยังมีเชื้อจุลินทรีย์จำพวกยีสต์อยู่บริเวณเปลือกด้วย ซึ่งยีสต์ต้องใช้น้ำตาลในองุ่นเป็นสารอาหารเพื่อดำรงชีวิต ดังนั้น ถ้ารู้อย่างนี้แล้วควรล้างผลไม้ด้วยน้ำสะอาดพอประมาณ ไม่ควรล้างเอาผงสีขาวออกหมด เพราะจะทำให้ผลไม้หวานน้อยลง นอกจากผงสีขาวที่ว่าจะช่วยทำให้ผลไม้รสชาติดีขึ้นแล้ว มันยังช่วยรักษาความชื้นไม่ให้ผลไม้แห้งจนเกินไปอีกด้วย แล้วคุณเคยคิดว่าผงสีขาวเป็นสารเคมีไหมล่ะ?